เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สนาม TF Park ภูเก็ต นายชัยวัฒน์เทพี ปลัดจังหวัดภูเก็ต นายสุธรรมพราพร ผู้จัดการ KFC ภาคใต้ บริษัทยัมเรสตอรองอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด นายพิศวัตรเรืองฤทธิ์ ผู้จัดการภาค KFC ภาคใต้ บริษัทเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ป ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน KFC 7 Shoot 2013 ครั้งที่ 5 ซึ่งมีทีมต่างๆ 16 ทีมเข้าร่วมชิงชัย เป็น 2 ทีมตัวแทนภาคใต้ไปร่วมแข่งขันระดับประเทศ
เราจะรวมพลังไปสู่ความฝัน ฝันนั้นที่มีอาจจะไม่ไกล ขอแค่เพียงรวบรวมกันเป็นหนึ่งไว้ จะยากเย็นแค่ไหนเราก็พร้อมลุย จะมีเธอมีฉันไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าไกลแค่ไหนเราจะสู้ไป
โครงการ KFC 7 Shoot นั้นได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ด้วยปรัชญาการดำเนินธุรกิจที่ KFC มุ่งเน้นมาโดยตลอด โดยที่สนับสนุนให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผ่านการออกกำลังกาย และร่วมแก้ปัญหาของเยาวชนในระดับชุมชนได้อย่างแท้จริง และเพื่อผลักดันให้น้องๆที่มีฝันและใจรักฟุตบอล ได้อวดความสามารถและทดสอบความมุ่งมั่น สู่ฝันที่ยิ่งใหญ่
จะมีเธอมีฉันไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าไกลแค่ไหนเราจะสู้ไป ใครจะแพ้ใครชนะเต็มที่เข้าไว้ เพราะสุดท้ายรางวัลอยู่ที่ใจ เราจะลุยเราจะสู้ไปด้วยกันฝากไว้ ที่ปลายทาง
สำหรับศึกฟาดแข้งเยาวชน 7 คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ KFC 7 Shoot 2013 ได้เดินทางระเบิดความมันเข้าสู่รอบภูมิภาค เฟ้นหาสุดยอด 16 ทีมสุดท้ายทั่วประเทศ ที่จะพิชิตธงสัญลักษณ์ 6 ภูมิภาคไปครอง เพื่อเป็นตัวแทนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ทีมที่คว้าแชมป์ในปีนี้จะได้บินตรงไปเวิร์กช็อปด้านฟุตบอล กับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์ทีมชั้นนำจากเจลีกประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้แล้วเด็กๆที่เข้ารอบภูมิภาคจะได้เรียนรู้เทคนิคจากพี่ๆในสโมสรฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกที่มีชื่อเสียงในภูมิภาคต่างๆ ภายในงานวันเปิดโครงการได้มีการแนะนำรายละเอียดต่างๆจากผู้บริหาร การแสดงโชว์ชุดพิเศษ All for One Dream และไฮไลท์สำคัญ คือการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ระหว่างทีม KFC พบสโมสรฟุตบอลภูเก็ต FC และสำหรับ 2 ทีมที่เข้ารอบเป็นตัวแทนภาคใต้ ในรอบชิงชนะเลิศ คือโรงเรียนเทศบาลเมืองทุ่งสงทีม A จากจังหวัดนครศรีธรรมราช และทีมโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จากจังหวัดภูเก็ต